สวัสดีครับ นี่จาก PLAYFULRIDE ครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Triumph Rocket 3R ครับ ตัวโมเดลล่าสุดที่ถือว่าขนาดเครื่องยนต์เนี่ยใหญ่ที่สุดในคลาส production รถที่ออกจากศูนย์เลยนะครับ เครื่องยนต์อย่างที่เห็นครับคือ 2,500 ซีซีนะครับ 3 สูบนะครับ หลายคนที่เคยเห็นตัวรถแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันมีขนาดเครื่องยนต์จำนวนกี่สูบนะครับ จุดสังเกตแล้วฝั่งซ้ายก็เห็นหัวเหมือนหัวท่อไอเสียครับแต่ไม่ใช่ฝั่ง header เนี่ยมันอยู่ด้านขวาอย่างเดียวนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ ขนาดลูกสูบที่ค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ว่าใครที่เป็นแฟนของตัว Triumph Rocket ก็จะรู้ครับว่าตัวโฉมแรกปี 2014 ตัวนี้ออกมาเปิดตัวที่เมืองไทยครั้งแรกคือปี 2019 ครับปลายปีที่แล้วในงาน Motor Expo คันนี้นะครับเป็นรถ demo จากศูนย์ Triumph พระราม 5 นะครับ เราได้มาเป็นตัวเวอร์ชัน R นะครับ ตัว Rocket 3 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชัน Roadster นะครับ ก็จะมีรหัส R แล้วก็เวอร์ชัน GT นะครับ ก็จะเป็นตัว Touring นะครับ ซึ่งจะมี accessory ที่ต่างกัน นี้เรามาดูภาพรวมสเปคของตัวรถก่อนนะครับ เครื่องยนต์ขนาด 2,500 ซีซีกำลังแรงม้าที่ 167 แรงม้านะครับ แรงบิดมาที่ 221 นิวตันเมตรครับ ถือว่าเป็น torque ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ข้อดีข้อหนึ่งคือเมื่อกี้ที่ลองทดสอบขับขี่มาคือเครื่องยนต์ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ ย่านรอบกำลังเนี่ยมาตั้งแต่ 4,000 รอบนะครับของแรงบิดแล้วกำลังแรงม้าจะมาย่านช่วง 6,000 รอบ แต่สิ่งที่ถือว่าประหลาดใจก็คือด้วยขนาดเครื่องยนต์นะครับ 2,500 ซีซี น้ำหนักตัวรถเนี่ย 294 กิโล น้ำหนักที่เกือบ 300 โล แต่พอขี่มาแล้วท่านั่งหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้รถคันนี้มีความรู้สึกไม่ต่างจากมอไซค์คลาส 600 หรือคลาส 1,000 ซีซีครับน้ำหนักที่เยอะแต่จุดศูนย์ถ่วง balance นะครับของเครื่องยนต์ที่วางมาค่อนข้างดีทำให้เวลาขี่เวลาเราเติมคันเร่ง เราไม่รู้สึกเลยว่ารถมันมีน้ำหนักกระชาก อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่พัฒนามาจากตัวโมเดลโฉมเก่า คือน้ำหนักตัวที่ลดลงไปมากกว่า 40 กิโล จุดที่ลดน้ำหนักไปหลักๆ ก็คือเฟรม ตัว Rocket 3 คันนี้นะครับเฟรมเนี่ยเป็นเหมือน frameless จะเป็นตำแหน่งจุดยึดเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์นะครับยึดกับแผงคอแล้วก็ยึดกับ subframe กำลังขับคันนี้เป็นเพลาขับนะครับทำให้อัตราการตอบสนองของคันเร่ง Ride by Wire มีโหมดขับขี่ถึง 4 โหมดเนี่ยกำลังแรงม้า 167 ม้า เติมคันเร่งนะครับ ด้วยการที่เป็นเพลาขับทำให้ความ smooth ของเครื่องยนต์ครับแรงบิดที่ออกมาเนี่ยเราสามารถควบคุมได้นะครับจากการที่ค่อยๆเติมคันเร่งนะครับละเลียดคันเร่งนะครับ อันนี้เป็น feeling ที่รู้สึกนุ่มนวลกว่าที่เราเห็นภายนอก ไล่เรียงมาตั้งแต่ดีไซน์ของตัวรถทั้งคันนะครับ ที่บอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ ไล่มาตั้งแต่ดีไซน์ของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับ เป็นไฟแบบ 2 ดวงทรงกลมนะครับ แต่ว่าจะเป็นหลอดแบบ LED ละครับ โดยที่มี daytime running light นะครับ เป็นแบบแนววงแหวนนะครับครึ่งวงแหวน ไล่ขึ้นมาก็เป็นชิวหน้านะครับ ขนาดของชิวหน้าของ Roadster เนี่ยจะเป็นชิ้นเล็ก เขาก็มีใส่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นทั้งคันนะครับของตัว Rocket 3 คันนี้ครับว่าจะมีชิ้นส่วนที่เป็นเหมือน เพลทเหล็กนะครับติดอยู่ใน fairing อยู่ในชิ้นส่วนทุกอย่างครับ จุดนี้มองว่ามันเป็นความละเอียดของทีมดีไซน์ของทาง Triumph ครับที่ใส่ลงมาให้ดูว่ารถเนี่ยไม่ได้เป็นการออกแบบที่ใช้แค่ ชิ้นส่วนพลาสติกอย่างเดียวนะครับ ขนาดของโช้คนะครับ โช้คตัวนี้จะเป็นของ Showa นะครับ ขนาดอยู่ที่ 47 มิล เป็นกระบอกโช้คที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในคลาสของรถจักรยานยนต์ เป็นแบบ fully adjust ด้วยนะครับ มีทั้งปรับ preload หรือ rebound ได้นะครับ ระบบเบรกดิสเบรกคู่หน้านะครับ ให้ปั๊มล่างของ Stylema จาก Brembo ซึ่งโมเดล Stylema นี้หลายคนที่เป็นสาย racing ก็จะรู้จักกันดีครับว่ามันเป็นตัวล้ำที่สุดแล้วก็พรีเมียมที่สุดของ Brembo Stylema ขนาดค่อนข้างเล็กเป็นปั๊มแบบ monoblock นะครับ ด้วยขนาดที่เล็กนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีที่สุดนะครับด้วยเทคโนโลยีการระบายอากาศนะครับทำให้ตัว Stylema นี่เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ Triumph เนี่ย จับตัวท็อปนะครับเบรกตัวท็อปมาใส่ในรถพรีเมียมอย่าง Rocket 3 คันนี้นะครับ ขนาดยางหน้าครับ 150 นะครับ เป็นของ Avon Cobra Chrome นะครับ Avon Cobra อาจจะไม่ค่อยคุ้นคนไทยนะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของอังกฤษนะครับ ก็เป็นยางที่ออกแบบพิเศษมาให้สำหรับ Rocket 3 คันนี้ไล่เรียงมานะครับ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดที่มองจากด้านหน้าเข้ามาเห็นเนี่ยก็คือชุดแผงหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ชุด oil cooler นะครับ รายละเอียดที่ทาง Triumph ให้มาขนาดกาดหม้อน้ำเนี่ยเขาก็ให้มาแบบ standard ติดรถเลยนะครับ โดยจะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างตัว plate นะครับ ตัว plate เหล็กนะครับคาดกลางอยู่นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Triumph นะครับ ดูแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเล็กๆ น้อยๆครับที่ทาง Triumph ใส่ใจในรายละเอียด ต่อไปครับเรามาดูกันที่แผงหน้าจอรถนะครับ ซึ่งเป็นระบบดิจิตอลนะครับ จอเป็น TFT แต่ว่ายังให้อารมณ์แบบรถ คลาสสิกนะครับ คือมีวงแหวนนะครับ เป็นดีไซน์ข้างในนะครับ แล้วก็interface ในหน้าจอเนี่ยก็มีให้ปรับเลือกได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลงลึกรายละเอียดหน้าจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาดีไซน์ของกระจกครับ กระจกแบบปลายแฮนด์นะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ชิ้นส่วนก็เป็นพลาสติกนะครับ น้ำหนักเบา ปั๊มเบรกที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นปั๊มเบรกของ Brembo นะครับ ส่วนปั๊มคลัตช์นะครับ ก็เป็นคลัตช์แบบไฮดรอลิกหรือว่าคลัตช์น้ำมันนะครับ ติดตั้งสายถักมาให้นะครับในรุ่น R แล้วก็รุ่น GT นะครับ ก็คือเป็นของ standard ที่ติดรถมา อีกจุดหนึ่งนะครับที่หน้าจอตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ หลังหน้าจอนะครับเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จนะครับชาร์จสามารถชาร์จมือถือได้ชาร์จไฟได้นะครับ แต่ตัวอะแดปเตอร์นี่ต้องเป็นหัวเล็กแบบสไตล์ยุโรปนะครับ ถัดมาด้านขวานะครับ ปุ่มกดนะครับเป็นแบบ Start Start Off Run นะครับจะเป็นปุ่มเดียวนะครับ เพื่อลดปัญหาหลายคนที่ชอบกด off ทิ้งเอาไว้นะครับ เวลา start ก็อาจจะสับสนครับ อันนี้คือเขารวมมาเป็นที่ปุ่มเดียวแล้วครับ ปุ่มล็อกคอด้านบนตัวนี้นะครับ วิธีการล็อกคอของ Rocket 3 นะครับ ก็หักแฮนด์ให้สุดนะครับ แล้วก็กดปุ่มล็อกค้างไว้นะครับ แล้วก็จะมีเดือยขึ้นมาทำการล็อกคอนะครับ แล้วก็กดยกเลิกก็กดที่ปุ่มสวิตช์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแผงล็อกคอก็จะหดเข้ามานะครับ รถก็สามารถขยับได้นะครับ ดีไซน์ของตัวถังก็เป็นทรงหยดน้ำขนาดใหญ่นะครับ ถังน้ำมัน 18 ลิตร มีจุดตัวล็อกใต้เรือนไมล์ตัวนี้ก็สำหรับเวลา service นะครับ สามารถปลดล็อกได้ง่ายนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ก็เป็นฝาแบบอลูมิเนียมนะครับ ต้องใช้กุญแจในการเปิดฝาถังน้ำมันชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมี plate เหล็กคาดกลางนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทาง Triumph เขาใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ขนาดของเบาะนะครับ เบาะสำหรับ ผู้ขับขี่ในรุ่นของ R กับรุ่น GT นะครับตำแหน่งความสูงของเบาะก็จะเหลื่อมกันสักเล็กน้อยนะครับ ตัวของ GT จะให้อารมณ์ที่นั่งแล้วสบายกว่านะครับ จะมีพื้นที่ space ขยับถอยหลังได้มากกว่า ในขณะที่เวอร์ชัน R Roadster เนี่ยท่านั่งจะค่อนข้างล็อกนะครับทำให้เวลาที่เราขี่นะครับ เปิดความเร็วหนักๆนะครับ เราก็สามารถ grip กับตัวรถได้ค่อนข้างนั่งขับขี่ได้สบายนะครับ เบาะหลังสำหรับคนซ้อนนะครับ ก็จะขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแต่จุดหนึ่งที่จะ สบายนะครับ เป็นจุดที่แบบดีไซน์ออกมาค่อนข้างเก็บรายละเอียดคือตำแหน่งพักเท้าของคนซ้อนนะครับ ที่เปิดออกมานะครับเนี่ยเป็นดีไซน์ซ่อนออกมา แล้วก็ทำให้มองจากภายนอกดูแล้วดูไม่ออกว่ามันคือพักเท้านะครับ เก็บขึ้นมาเนี่ยครับงานค่อนข้างเรียบร้อยมากครับ ดูสวยมาก ตำแหน่งของเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่ตอนแรกเราพูดถึงกันไปนะครับ ว่าเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเห็นฝาครอบนะครับ ฝาครอบทางเดินคอท่อนะครับ แล้วก็ไล่เรียงสายตาลงมาก็จะเห็นนะครับตำแหน่งชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ชุดอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ชุดคลัตช์เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์ของฝาที่ปิดเครื่องยนต์เนี่ยทำมาให้ดูแบบสวยงามมาก ถัดมาทางด้านขวานะครับ ที่เห็นก็จะเป็นเห็นตำแหน่ง header จะเห็น plate นะครับ 2,500 ซีซีของเครื่องยนต์นะครับ ตัว header ของชุดท่อไอเสียก็เป็นแบบ hydroform นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ถือว่าละเอียดมากนะครับ จุดเชื่อมต่อของท่อเนี่ยทางตำแหน่งมุมโค้งเนี่ยทำออกมาได้แบบจะเห็นว่ารอยเชื่อมจะเล็กมากงานสวยมากนะครับตำแหน่งทางเดินท่อก็จะเป็นออก 313นะครับฝั่งด้านขวาจะทำทางเดินคอท่อมา 2 ข้าง ฝั่งด้านซ้ายจะเห็น 1 ข้างนะครับ จากที่เราสันนิษฐานกันครับว่า slip-on ของท่อเนี่ยไม่สามารถไว้ด้านขวาได้ข้างเดียวเนี่ยอาจจะ 1 ด้วยหลักการวาง balance นะครับ 2 ถ้าดูจากตาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตำแหน่งมันอาจจะไม่พอนะครับ ก็เลยมีหลบไปด้านซ้าย 1 ท่อนะครับ ด้านขวา 2 ท่อนะครับ จุดที่พูดถึงต่อไปครับคือ handlebar ที่ดูทรงอาจจะเหมือน handlebar ทั่วไปนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นความพิถีพิถันในการออกแบบนะครับ เพราะว่าคันเร่งแบบ ride by wire ปกติแล้วเราจะเห็นสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ เดินตาม handlebar นะครับ แล้วก็จะมีล็อก cable tie ล็อกสายรัดบ้างนะครับ แต่คันนี้เขาเจาะตัว handlebar นะครับทำให้เดินสายไฟของคันเร่งเข้ามาใน handlebar ไล่สายตาลงมาอีกนิดนึงก็จะเห็นว่าตำแหน่งของแผงคอ ครับที่ยึดกับตัวเฟรมรถจะมีช่องรับลมนะครับ นั่นคือช่อง Air Inlet เป็นทางเดินรับอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ทำให้ลดนะครับลดน้ำหนักของเฟรม แล้วก็ประหยัดเรื่องพื้นที่ในการจัดวางรถ อีกจุดหนึ่งครับที่เราเห็นเรื่องความใส่ใจรายละเอียดในดีไซน์ของ Triumph นะครับก็คือตัวฝานะครับ ตัวนี้มันเป็นฝาของหม้อน้ำนะครับ แต่ว่ามันคือฝาหลอกที่ดีไซน์มาเป็นแบบอลูมิเนียมครับส่วนฝาจริงข้างในก็เป็นแบบเกลียวนะครับตามมาตรฐานทั่วไป อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นฝาอลูมิเนียมตำแหน่งตรงใต้ถังตรงนี้ก็คือฝาของน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ลักษณะมาแบบเดียวกับที่วัดระดับน้ำมันเครื่องของรถยนต์เลยนะครับ จุดนี้รับรองไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนแน่นอน จุดถัดมานะครับก็เป็นสวิงอาร์มหลังที่เป็นแบบเพลาขับนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นดีไซน์ของวงล้อเต็มๆนะครับ เป็นวงล้ออลลอยขนาด 20 ก้านนะครับ ยางที่ให้มาขนาด 240 นะครับ หน้ายาง 240 เป็นของ Avon Cobra เช่นกันนะครับ อีกจุดนะครับที่ให้มาไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ก็คือขนาดของปั๊มเบรกหลังนะครับ มาเป็น Brembo นะครับขนาด 4 pot ซึ่งประสิทธิภาพของปั๊มเบรกชุดนี้ปกติแล้วจะใส่อยู่ในล้อหน้านะครับของมอไซค์คาร์ทไม่ว่าจะเป็น 800 หรือ 1000 ซีซีนะครับ อันนี้ก็ให้มาใส่ในล้อหลังของตัว Rocket 3 นะครับ ด้วยกำลัง torque นะครับ แล้วก็ขนาดของล้อที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เลยต้องเป็นตัวนี้นะครับ ถึงจะสามารถชะลอความเร็วของรถได้นะครับ ถัดมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นตำแหน่งของบังโคลนนะครับ ที่ยึดมากับสวิงอาร์มของเพลาขับก็มีตำแหน่งนะครับ ก็สามารถกันนะครับกันน้ำนะครับกันโคลนได้ในระดับหนึ่ง ส่วนดีไซน์ของไฟท้ายก็เป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับ ขนาดจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ทรงจะเป็นเหมือนทรงตัว U คว่ำที่มองจากไกลๆนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Rocket 3 มาถึงนะครับอีกจุดหนึ่งตำแหน่งใต้เบาะนะครับ Accessory ที่ หลายคนน่าจะมีปัญหาในเรื่องการเดินทางนะครับ ก็คือตำแหน่งของการชาร์จมือถือนะครับ จุดชาร์จมือถือ อย่างที่เราเห็นว่าเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ ในการปล่อยไฟนะครับเป็นแบบ outlet ที่ตรงข้างหลังเรือนไมล์แต่ว่าใต้เบาะเองก็มีอีกจุดหนึ่งที่สามารถชาร์จมือถือได้นะครับ มีช่องเก็บของนะครับ กดเข้าไปนะครับ สามารถชาร์จมือถือใส่มือถือสมาร์ทโฟนครับ แล้วก็มีช่อง USB port สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ ซึ่งฝาตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงครับ กันน้ำด้วยนะครับ ตำแหน่งของใต้เบาะคนซ้อนเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ งานอลูมิเนียมอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ยึดมาครับเป็นดีไซน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แอบซ่อนมาทั้งคันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตำแหน่งขนาดใต้เบาะเองนะครับ ก็มีงานอลูมิเนียม 2 ชิ้นนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยตำแหน่งเบาะก็คงเป็นแค่ชิ้นหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง 1 ชิ้นนะครับ ไม่ได้ใส่รายละเอียดตรงนี้เข้าไป วิธีปิดเบาะก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนระบบการสตาร์ทของเครื่องยนต์นะครับ กุญแจที่ให้มาของตัว Rocket 3 ก็เป็น keyless นะครับ แค่พกรีโมทนะครับ อยู่ใกล้กับตัวรถนะครับ กดสวิตช์นะครับ in out นะครับ ตัวหน้าจอก็จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งรีโมทนี้ก็จะมีตัวดอกกุญแจพับนะครับ ไว้สำหรับเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เปิดใต้เบาะ ลงมาข้างล่างก็จะเห็นครับตำแหน่งช่วงล่าง จุดยึดของโช้คล่างนะฮะ จะวางแตกต่างจากโมเดลเก่านะครับ ที่จะเป็นกระบอกโช้คคู่ครับ อันนี้จะเป็นโช้คเดี่ยววางนอนนะครับ ซับแรงได้ค่อนข้างดีมาก เพราะตอนที่ขับขี่เราจะรู้สึกได้ว่าช่วงที่เราเจอ bumper เนี่ย มันจะไม่มีอาการกระแทกถึงช่วงหลังของเรานะครับ รถสไตล์ cruiser แบบนี้ เวลาที่เจอพื้นไม่เรียบลูกระนาดนะครับ เราต้องพยายามเบรกให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้หลังเราเนี่ยต้องมารับภาระ แต่คันนี้นะครับ Rocket 3 เราสามารถรูดไปได้เลยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยซับแรงไว้นุ่มนวลมาก แต่จุดที่ต้องระวังในการขับขี่ตัว Rocket 3 ก็คือ ground clearance ช่วงแผงของ oil cooler ด้านล่างนะครับ clearance จะค่อนข้างเตี้ยตามสไตล์รถ cruiser อยู่แล้วนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวัง จุดสุดท้ายที่ดีไซน์ออกมาได้ถือว่าเป็นการบ้านที่ค่อนข้างละเอียดก็คือตำแหน่งขององศาของแผงคอ แล้วก็องศาของวงเลี้ยวครับรถที่วาง balance ได้ดีนะครับ เวลาที่เราหักเลี้ยว full lock เนี่ยหรือว่าช่วงตีวงตำแหน่งที่เบาะนั่งของเราเราสามารถเปิดคันเร่งคอคันเร่ง แล้วก็ตีวงเลี้ยวได้แบบ smooth ครับถ้าเกิดคันไหนที่มีน้ำหนักหรือวาง balance ได้ไม่ดี เรารู้สึกได้ว่าช่วงที่เราต้องเติมคันเร่งในขณะที่รถเนี่ยกำลังเอียงหักเลี้ยวอยู่ครับมันจะต้อง balance ตัวเองให้มากกว่าปกติเป็นพิเศษ แต่ Rocket 3 คันนี้ก็ ตีวงเลี้ยวได้ง่ายขับรถได้สบายๆ
ครับช่วงนี้จะมาแนะนำที่หน้าจอนะครับ ก่อนกดหน้าจอกดปุ่ม power นะครับ แล้วก็หน้าจอจะมีกราฟิกขึ้นมานะครับ ต้อนรับเจ้าของ Rocket 3 นะครับ ข้อมูลนะครับจากนี้จะค่อนข้างใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าจะแนะนำตั้งแต่ทุกรายละเอียดนะครับของเมนูนี่ปุ่มกดของตัว Rocket 3 เนี่ยจะมีปุ่ม Home อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดด้านซ้ายมือ และปุ่ม Select ด้านซ้ายมือครับ เดี๋ยวขณะที่ผมอธิบายนะครับ จะโฟกัสที่หน้าจอนะครับ ส่วนกดปุ่มไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเป็นเสียงพากย์ไปแล้วกันนะครับโอเคโดยรวมหน้าจอเป็นแบบ TFT Screen แบบแป้นวงกลมนะครับ หน้าปัดวงกลมจะคล้ายๆนาฬิกาครับ ปรับหน้าจอได้นะครับ ขึ้นลงโดยการหักนะครับ บิดได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะหัก สามารถบิดได้อิสระ แล้วก็มันเซตมาค่อนข้างฝืดค่อนข้างแน่นครับ ปุ่มกดปุ่มแรกที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นปุ่มโหมด หน้าจอณตอนนี้ นะครับณตอนนี้จะเป็นหน้าจอแบบฟังก์ชัน Chronos นะครับ และทุกครั้งที่กดปุ่มโหมดจะเป็นการเข้าเลือกโหมดการขับขี่ โหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้งหมด 4 โหมดนะครับ จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดไรเดอร์นะครับ โหมด Rain แล้วก็โหมด Road นะครับ ซึ่งทั้ง 4 โหมดนี้มันจะมีการตั้งค่า ABS นะครับ Traction Control แล้วก็ MAP นะครับ นั่นหมายถึงว่าแรงม้าทุกโหมดเนี่ยจะมี character ของเขาเอง แต่ยกเว้นเฉพาะโหมด Rider ครับจะเป็นโหมดสำหรับให้เจ้าของรถเนี่ยสามารถนะครับปรับค่าอิสระได้ว่า ABS อยากได้เป็นแบบไหน Traction เป็นแบบไหน แล้วก็ Mapping เป็นแบบไหนนะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นการเข้าโหมดเมนูนะครับ ต้องไปกดไปที่ปุ่ม Home ด้านขวามือนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอจะเปลี่ยนเข้ามาที่ main menu นะครับ ก็จะมี Riding Mode นะครับ ทุกครั้งครับถ้ากดเลือก Select ก็คือปลดจอยสติ๊กปุ่มด้านล่างนะครับ กด select หนึ่งครั้งอันนี้ก็จะมาบอกนะครับว่า riding mode ที่มีทั้งหมด 4 โหมดเนี่ยเราสามารถยกตัวอย่างเลือก rider เข้าไปนะครับ ABS ของตัว Rocket 3 นะครับจะต้องเปิดไว้ตลอดเวลานะครับคันนี้ไม่ได้มีการฟังก์ชันในการ off ตัวระบบ ABS ส่วนโหมด Map นะครับก็เลือกได้ครับ Rain นะครับกำลังแรงม้ามาน้อยสุดนะครับ Road กับ Sport เนี่ยจะให้กำลังแรงม้ามาเต็มที่ 165 แรงม้า แต่จะแตกต่างกันคือ Road เนี่ยเขาจะรอรอบเครื่องยนต์ในขณะที่ Sport บิดคันเร่งแรงม้ามาเต็มครับส่วน Traction นะครับก็มีความ sensitive ให้เลือกเหมือนกัน 4 โหมดนะครับก็คือจะปิดก็ได้สำหรับสายสไลด์อยากยกล้อนะครับปิด Traction ไปได้เลย กด Rain นะครับก็จะมีความ sensitive ของ traction มากขึ้น Road ลดความ sensitive ลงมาน้อยหน่อยนะครับแล้วก็โหมด Sport ก็คือ sensitive น้อยที่สุดนะครับอันนี้ทั้ง 4 โหมด ซึ่งถ้าเราเลือกโหมดปรับค่าต่างๆไปแล้ว อยากเรียกค่าเดิมกลับมาก็ reset to default นะครับ ทั้ง 4 โหมด Rain Road Sport เนี่ยก็สามารถปรับตั้งได้เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันที่ mapping ถ้าอย่างของ Road เนี่ยก็จะปรับได้ทั้ง Rain และ Sport แต่ในขณะที่ถ้าเกิดเรามาที่โหมด Sport เนี่ย Map เนี่ยเขาก็จะลดเหลือแค่ Road กับ Sport เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นค่าพื้นฐานใน 4 โหมดการขับขี่ ทุกโหมดถ้าปรับตั้งไปหมดแล้ว อยากเรียกค่าเดิมกลับคืนมาก็มา reset to default นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะจำค่าที่เจ้าของรถเซตเอาไว้นะครับ ลงมาเมนูที่2นะครับ Bike Setup Hill Hold นะครับ Hill Hold ตัวนี้มันคือโหมดการให้เบรกอัตโนมัติระหว่างที่เราขึ้นเนินนะครับ จังหวะที่เราขึ้นเนินแล้วเราถอนคันเร่งนะครับ รถมันจะไหลลง แต่ว่า Hill Hold คือจะมีการ กดเบรกหลังให้นะครับประมาณ 2 วินะครับอันนี้คือ Hill Hold มันก็มีให้เลือกการเปิดการทำงานกับปิดการทำงานนะครับ แล้วก็ Indicator ก็คือการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนในที่นี้นะครับเลือกมาครับอย่างสมมุติมันจะมีให้เลือกเป็น Auto Advanced นะครับ Auto Basic นะครับ แล้วก็แบบ Manual นะครับ ก็คือปรับเลือกได้นะครับ อันนี้เลือกเป็น Manual นะครับ เดี๋ยวมันจะ back กลับไปที่หน้าจอ หลักอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับ ส่วน Traction Control ก็เลือกเปิดก็ได้หรือปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ระยะ service ก็มีบอกด้วยว่ารถคันนี้อีก 67 กิโลถึงระยะ service ของเขานะครับ วันที่ควร service ก็ 1 ปีข้างหน้านะครับ หรือวันที่ 26 เดือน 4 ปีหน้าครับ อันนี้ออกจาก Bike Setup ลงมาก็เป็น Trip Setup ก็การ Reset Trip 1 Trip 2 จับระยะทางนะครับ แล้วก็ โชว์ Trip 2 Display นะครับ ก็ให้เปิดไว้ก็ได้หรือจะปิดก็ได้ แล้วก็มา Display Setup อันนี้ก็จะเป็นธีมนะครับธีมก็มีให้เลือก2ธีมนะครับธีม1ธีม2นะครับซึ่งอันเนี้ยเมนูพวกนี้นะครับตั้งแต่ไล่มาข้างล่างเนี่ยมันมีโชว์ที่หน้าจอหลักนะครับ ก็ Bright ความสว่างหน้าจอนะครับก็ปรับลดนะครับปรับลดระดับได้นะครับ อันนี้ขอปรับมาสว่างสุดแล้วกันนะครับ แล้วก็ Contrast นะครับอันนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับทำความเข้มความสว่างนะครับหน้าจอจะปรับได้แล้วก็ Tray นะครับ Visible Tray ก็หมายถึงบอกข้อมูลนะครับต่างๆของตัวรถนะครับให้ไปโชว์ที่หน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็น GoPro นะครับบอกแผนที่เส้นทาง Message SMS จากมือถือประวัติการโทรเข้าโทรออกนะครับการต่อ Intercom ด้วยนะครับอันนี้เซตไว้ให้หมดเลยครับ Gear Shift Individual นะครับอันนี้คือการตั้ง shift light นะครับให้รอบเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราขี่ถึงรอบเครื่องยนต์เท่านี้ครับจะมีไฟ shift light เตือนเพื่อให้เราเปลี่ยนเกียร์นะครับหรือว่าปิดก็ได้นะครับ Rider Name คือการตั้งชื่อของรถคันนี้นะครับรถ Rocket 3 ของพระราม 5 ครับผมแล้วก็อันนี้มาก็ language ภาษาก็เลือกได้ครับว่าจะเป็นฝรั่งเศส Deutsch Italian อันนี้ก็เราก็เลือกเป็นอังกฤษนะครับ Unit นะครับปรับหน่วยนะครับระยะทางเป็นไมล์เป็นกิโลเมตรนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ temperature อุณหภูมิเซลเซียสฟาเรนไฮต์นะครับ pressure ครับแรงลมก็เป็นบาร์เป็น PSI นะครับอันนี้เป็นค่าพื้นฐานที่เราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับปรับตั้งนาฬิกาตัวนี้ก็เซตได้นะครับ เมนูค่อนข้างจะมาแบบละเอียดนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ง่ายนะครับอันนี้เราจะข้ามไปไม่พูดถึงนะครับ Display Setup คือการติดตั้งหน้าจอครับ Bluetooth อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดนะครับที่เราสามารถ Setup นะครับโดยที่เลือก name Bluetooth unit ครับคือการตั้งชื่อ Bluetooth ของรถคันนี้นะครับอย่างคันนี้ก็ไม่ได้ตั้งไว้นะครับนี้ back กลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ reset to default หรือค่าต่างๆที่เราปรับไปแล้วก็สามารถเรียกค่าเดิมกลับคืนมาก็ได้นะครับซึ่ง main menu ก็จะมีเท่านี้ครับปุ่มด้านขวาปุ่ม Home ถ้าจะกลับไปที่หน้าจอหลักก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับทีนี้กลับมาดูที่หน้าจอข้อมูลที่หน้าจอของ Rocket 3 ครับก็อันนี้ก็เป็นแบบ Quartz นะครับ Quartz เนี่ยก็เป็นธีม2ที่อิงมาจากนาฬิกานะครับซึ่งเมื่อสักครู่เราปรับเข้าไปที่ main menu แต่โหมดทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเลือกปรับได้ที่หน้าจอหลักโดยที่ใช้ปุ่มจอยสติ๊กด้านล่างนี้นะครับตอนนี้เป็นแบบ Quartz นะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆเหมือนนาฬิกาครับโดยที่มีเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ด้านซ้ายบอกอุณหภูมิอากาศเข็มรอบความเร็วนะครับไฟเตือน service นะครับแล้วก็มีตัวนี้ก็เป็นหน้าจอให้รู้ว่าเราเข้าโหมดในการเลือกธีมอยู่นะครับตำแหน่งด้านขวาก็จะเป็นตำแหน่งเฟืองก็เป็นตำแหน่ง เกียร์นะครับมีนาฬิกาแล้วก็เวลาที่เราเห็นลูกศรด้านบนขึ้นกับลงเนี่ยหมายความว่าจอยสติ๊กเนี่ย เราสามารถกดเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้ถ้าปรับเลือกไปแล้วให้กดตรงกลางย้ำอีกทีนึงนะครับปุ่มเนี่ยจะเป็นขึ้นกับลงแบบนี้นะครับแล้วกดตรงกลางย้ำอีกทีนึงเพื่อเป็นการ confirm นะครับ อย่างตอนนี้ที่หน้าจอผมเลือกมาเป็นแบบโหมดเนี่ยครับเลือก Chronos แล้วก็กด select ตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ Chronos นะครับข้อดีของธีมนี้ก็คือตัวเลขความเร็วจะดูใหญ่และดูง่าย รอบเครื่องยนต์เป็นเข็มกวาดดูง่ายนะครับ มีบอก ปริมาณน้ำมันในถังนะครับมีบอกนาฬิกาอุณหภูมิอยู่เล็ก ๆ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ให้สังเกตว่าลูกศรนะครับมันจะมีขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวา ซึ่งลูกศรตัวนี้ถ้ามันมีขึ้นลงนั่นหมายความว่าเราสามารถกดขึ้นกดลงของจอยสติ๊กได้ แต่ถ้าไม่มีก็กดเลื่อนซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็ปรับนะครับหน้าการบอกข้อมูลของตัวรถ All Hide Info หมายถึงว่าถ้าเราเลือกเป็นแบบให้ซ่อนข้อมูล เวลาที่เราขับขี่ข้อมูลด้านข้างจะหายไปนะครับ นี่เลือก นะครับ นี่ก็เลือกมาว่าให้โชว์ทุกข้อมูลก่อนนะครับ ปรับเสียงได้นะครับ ถ้าเรา pair บลูทูธกับมือถือ เราก็สามารถปรับลดเพิ่มเสียงนะครับในมือถือของเราได้ โดยที่หมวกกันน็อกเราต้องต่อบลูทูธนะครับ อันนี้ก็เลือกเพลงนะครับ ถ้า sync คันกับรถเข้าไปแล้วนะครับ เวลา pair มือถือเราสามารถกด เลือก track ได้ครับ ให้เป็น forward track หรือว่า back ไปเพลงก่อนหน้านี้นะครับ ก็อันนี้ก็เชื่อมต่อกับ GoPro นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นปรับเรื่อง navigation นะครับ ก็จะบอกด้วยพอเราเข้าแอปของ Triumph นะครับ My Triumph อันนี้เดี๋ยวให้มาดูหน้าจอกันนะครับว่าแอป My Triumph นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ My Triumph นะครับ ซูมเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอกดเข้าเมนู My Triumph นะครับ มันก็จะมีการ pairing นะครับให้กับตัวรถ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ pair ไว้นะครับ ยังไม่ได้เปิด pair ไว้แต่ให้เห็นว่าตัวนี้ map แผนที่จะคล้ายๆของ Google Map เราสามารถกดเลือกสถานที่นะครับที่เราจะไป แล้วข้อมูลบอกเส้นทางเนี่ยมันจะมาปรากฏบนหน้าจอโดยที่จะบอกเลยว่าระยะทางข้างหน้าเลี้ยวซ้ายอีกกี่ร้อยเมตรนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ การ pair เนี่ยคันนี้ถูกเซตเอาไว้นะครับ เลยไม่สามารถ pair ให้ดูได้นะครับโอเค ก็โดยที่ทุกครั้งที่เรา pair เข้าไปแล้ว ข้อมูล ในระหว่างที่เรา pair มือถือกับตัวรถ ข้อมูลทุกอย่างถ้ามันมี message เข้ามา ตัวรถก็จะ memory message ไว้ แต่ถ้าเกิดเรา pair ไว้นะครับ แล้วไม่มี message เข้ามา เราอยากดู message ก่อนหน้านี้ดูไม่ได้นะครับ ต้องเป็น message ที่เข้ามาหลังจากที่เรา pair กับตัวรถนะครับ เหมือนกันครับ Call History ประวัตินะครับในการโทรเข้าโทรออกนะครับ ถ้าเกิด เรา pair เข้าไปแล้ว มีสายเข้า มันก็จะ Memory เอาไว้ แต่เราไม่สามารถเรียกกลับไปดูก่อนที่มือถือจะ pair เข้ากับรถคันนี้ นะครับอันนี้ก็ Intercom การต่อเชื่อมบลูทูธนะครับ ซึ่งแล้วก็อันนี้ก็บอกทริปนะครับ บอกอัตราบริโภคน้ำมันนะครับของคันนี้โดยเฉลี่ยนะครับก็ 11 กิโลลิตรนะครับ อันนี้บอกระยะ service ครั้งต่อไป ก็อันนี้คือปรับความสว่างหน้าจอ ความสว่างหน้าจอเนี่ยเราสามารถเรียก auto ก็ได้นะครับ พอเข้ามาในที่มืดหน้าจอก็จะปรับนะครับ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับก็คือการปรับ contrast หน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราเลือก auto ไว้นะครับตรงนี้เป็น auto อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราไปเลือกโหมดสว่างนะครับ รูปพระอาทิตย์ก็จะคือหน้าจอจะเป็นสีขาวครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นรูปพระจันทร์นะครับ หน้าจอก็เป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเราเลือกตรงกลางไว้นะครับ เซ็นเซอร์ของหน้าจอก็จะปรับ ตามความสว่างของภายนอกนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในร่มมันเลยเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดไปอยู่กลางแจ้งมันก็จะเป็นสีขาวครับ อันนี้ก็เป็นเมนูทั้งหมดของตัว Rocket 3 นะครับ ซึ่งใส่เทคโนโลยีมาค่อนข้างเต็ม ทีนี้จะกลับมาที่ปุ่มโหมดนะครับ ระหว่างการใช้งาน เวลาที่เราดับรถไว้อยู่นะครับ โหมด Rider เนี่ยจะสามารถกดเลือกนะครับ โหมด Rider เดี๋ยวเข้ามาให้ดูนะครับ กดโหมด Rider ทุกครั้งที่เปลี่ยนโหมด กดปุ่มโหมดเพื่อเลื่อนโหมด แล้วกด select ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มบนเพื่อเลือกโหมด แล้วกด select ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm โหมดที่เราเข้าเลือก Road Rain Sport เนี่ยจะสามารถปรับได้ในระหว่างขับขี่ โดยทุกครั้งนะครับต้องกดย้ำที่จอยสติ๊กเพื่อเป็นการ select แล้วก็ปิดคันเร่ง อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของหน้าจอ Rocket 3
ก็สุดท้ายนะครับ เราจะมาสรุปกันว่าตัว Rocket 3 คันนี้เนี่ยเหมาะกับ ใครบ้างนะครับ โดยที่แน่ๆ เหมาะกับคนไทยแน่นอน เพราะว่าด้วยทรงสไตล์รถเหมือนกึ่ง cruiser นะครับออก roadster แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะส่วนสูงเท่าไหร่ก็สามารถขี่คล่อมได้ง่ายนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ เทคโนโลยีครับที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมถือได้ว่าเป็นรถคันหนึ่งที่เหมือนงานศิลปะนะครับที่ถูกออกแบบมานะครับละเอียดรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้เข้าหาผู้ขับขี่นะครับ ใน สมัยก่อนเราอาจจะเคยขี่รถสไตล์นี้หลายรุ่นนะครับ น้ำหนักจะค่อนข้างหนักนะครับ การตอบสนองของคันเร่งเนี่ยจะกระโชกโฮกฮากในขณะที่คันนี้ทำให้ต่อให้เป็นคนที่ไม่เคยขี่รถนะครับ ไม่เคยขี่รถใหญ่เป็นมือใหม่ ขี่แล้วก็รู้สึกว่าควบคุมง่าย control ได้ง่ายนะครับ ด้วยราคาตัวรถของเวอร์ชัน R Roadster เนี่ยก็อยู่ที่ 955,000 บาทนะครับ กับรุ่น GT ที่ 985,000 บาท ส่วนต่าง 30,000 เทียบกับ Accessory ที่ได้มานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ รายละเอียดอย่างที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะครับ handlebar นะครับช่อง Air Duct นะครับ การให้ คุณภาพของเกรดพรีเมียมในทุกอย่างเนี่ยมันถูกเอามารวมกันใน Rocket 3 คันนี้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจยังไงก็อยากจะแนะนำนะครับ ให้ไปทดลองขับขี่ก่อน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น dealer ไหนศูนย์ไหนครับ แต่โดยเฉพาะที่ Triumph พระราม 5 มีทั้งพื้นที่ลานขับขี่ครับหรือว่าจะมีเส้นทางครับถนนที่ให้ไปทดลองขับขี่กันใน มีโค้งเล็กๆนะครับ หรือว่าไปออกถนนใหญ่นะครับ การจราจรแถวนี้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับสำหรับ Triumph พระราม 5 ครับ ก็สุดท้ายนะครับก่อนจะลาจากกันก็สำหรับรีวิวคลิปนี้นะครับ มี ข้อแนะนำตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งสั่นเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ โมเดลต่อไปของ Triumph ที่เพิ่งเปิดตัวกันมาในช่วงต้นปีนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ